ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกทุกคนนะคะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ปกครองของนักศึกษาใหม่ทุกท่านค่ะ ที่บุตรหลานของท่านได้ผ่านการคัดเลือกเข้ามาเป็นนักศึกษาใหม่ของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะวิทยาศาสตร์ของเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนในการดำเนินงาน เพื่อเป็นคณะชั้นนำที่มุ่งสร้างองค์ความรู้ นวัตกรรม และกำลังคนที่มีคุณภาพสูง ด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อการพัฒนาประเทศ เพราะฉะนั้นขอให้นักศึกษาใหม่ทุกคนมั่นใจได้เลยค่ะว่า การที่ทุกคนได้มาเป็นนักศึกษาของคณะวิทยาศาสตร์ ทุกคนจะได้รับความรู้ประสบการณ์ ทั้งทางด้านทฤษฎีและปฏิบัติ ตลอดระยะเวลาที่นักศึกษาได้เรียนอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์ ในอีก สี่ ปีข้างหน้า คณาจารย์ทุกท่านหวังเป็นอย่างยิ่ง ที่จะเห็นนักศึกษาทุกคนสำหรับระดับปริญญาตรีนะคะ จะได้เป็นว่าที่บัณฑิตของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สำหรับนักศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอก เราก็คาดหวังค่ะ ที่ทุกคนจะเป็นมหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตของคณะเรา อาจารย์อยากจะฝากถึงนักศึกษาใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนมุ่งมั่น ตั้งใจ ใช้ความพยายามและอดทนในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งสิ่งที่นักศึกษาจะได้เจอจะเป็นสิ่งใหม่ๆ และแน่นอนค่ะ เมื่อเราไม่ทราบก็จะเป็นเรื่องที่ยาก อาจารย์อยากให้กำลังใจทุกๆคนตั้งใจนะคะ เหมือนกับวันที่พวกเราตั้งใจที่จะเข้ามาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในวันนี้ ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในการเรียนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีความสุขในการใช้ชีวิตในรั้วมอดินแดง ใต้ร่มจำปา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ สวัสดีค่ะ